สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มของ Facebook กันค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดได้รวดเร็วมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยาก ให้ยอดสมาชิกเพิ่มมากขึ้นนะคะ อยากสร้างความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจของเพื่อนๆนะคะ ดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามไปได้เลย คลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm T H แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีบริการเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว แล้วอื่นๆอีกมากมายเลย ในส่วนแพลตฟอร์มก็มีอยู่มากมายด้วยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ตัวอีเมลตัวนี้นะคะ ชื่อนามสกุล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่าน Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ หลักของเว็บไซต์ kmm T H แล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มค่ะ มีกันอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลย และในตัวบริการนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการโดยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มติดตาม นะคะ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆ วันนี้ก็เลือกกันไปได้เลยแล้วแต่ความสะดวกชอบใจกันเลยค่ะ จะมีเรทราคาที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะ สี่แปดเก้าหนึ่ง จะเป็นตัวนี้เลย หนึ่งพัน สมาชิกในราคา สิบเจ็ด บาทเองถูกมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือก กลุ่มที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ถ้ากลุ่มตัวนี้ต้องเป็นสาธารณะด้วยนะคะงั้นยอมไปได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ ค่ะ ใส่กันไป หนึ่งร้อย เลย ในราคา หนึ่ง บาทเอง กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบนะคะ เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้ว รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลย สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง ห้า ช่องทางกันเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ อั่งเปา Wallet ชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายได้ที่สุดในการโอนเงินนะคะ TrueMoney Wallet เพื่อนๆท่านใดที่มีเพียง TrueMoney Wallet ที่ไม่มีธนาคารก็ตัวนี้ ง่ายได้มากๆเลยค่ะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการนะคะของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้ทั้งหมดค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ กดไปที่ดวงตาตรงนี้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดด้านในและสามารถสั่งซื้อค่ะที่หน้านี้กันเลย แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นจากการเติมยอดเงินนะคะ ตัวนี้เราก็ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ส่วนช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินมีค่ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้า ช้านะคะ ก็นำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อนะคะมาใส่ตรงนี้เลยค่ะ เป็นเลขออเดอร์เจ็ดตัวนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ สามารถใส่รูปตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ช่องทางการคืนยอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับคืนการคืนยอดมานะคะ อยากรู้ยอดเงินสามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย ไปดูการเช่าเว็บ โทษทีนะคะ ไปดูการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลย สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดสมาชิกเพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น สองร้อยยี่สิบเก้า แล้วทางระบบเองได้บวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm T H กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ ไปเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ